สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับพบกับผมได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสายลับนะครับ โดยสายลับหรือหน่วยสืบราชการลับที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นหน่วยสืบราชการลับของประเทศอิสราเอล ชื่อว่า Mossad เรื่องราวและผลงานของสายลับมอสสาดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามฟังกันได้เลยครับ มอสสาดหรือองค์กรข่าวกรองและปฏิบัติการพิเศษของอิสราเอล ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมอสซาลินอิสติกบารัตวันมาอามอันอัสซะซึ่งถือเป็นสำนักข่าวกรองแห่งชาติอิสราเอล มอสสาดมีหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติการที่ทำการรวบรวมข่าวกรองและประเมินข่าวทุกข่าวที่เป็นที่น่าสงสัย และรวมไปถึงหน่วยงานทางการทหารออกปฏิบัติการสังหารและปฏิบัติการนอกเขตแดนอิสราเอล มีหน้าที่นำพาชาวยิวและคุ้มกัน รวมทั้งปกป้องชาวยิวในการออกจากประเทศต่างๆ เป็นการปฏิบัติการลับ โดยขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลโดยตรง การจัดตั้งองค์กร สำนักงานใหญ่สุดก็คือ The Mossad East Collection ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการมอบหมายงานทำจารกรรมในต่างประเทศ หน่วยงานนี้ดำเนินงานในนโยบายแบบหลากหลายที่ครอบคลุมทั้งการทูตในแบบระบบและนอกระบบ ซึ่งรวมถึงการปฏิบัติการทางการเมือง มีกรมประสานงานเป็นผู้รับผิดชอบในการทำงานร่วมกับพันธมิตรจากสำนักงานข่าวกรองในประเทศพันธมิตร ทั้งที่มีความสัมพันธ์แบบปกติและไม่ปกติกับอิสราเอล นอกจากนี้มอสสาดยังมีฝ่ายวิจัยในการผลิตข่าวกรอง รวมถึงฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศในการพัฒนาเครื่องมือเพื่อการทำกิจกรรมของมอสสาด ปฏิบัติการภาคสนาม ในส่วนของปฏิบัติการภาคสนาม เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทางด้านข่าวกรองจะถูกเรียกว่าคลาสเซตหรือภาษาฮิบรูเรียกว่าอาเคลอน ซึ่งเป็นตัวย่อหมายถึงเจ้าหน้าที่ของ Correction โดยจะทำงานคล้ายกับหน่วยข่าวกรองของ CIA โดยจะฝังตัวอยู่ในยุโรปและตะวันออกกลาง เป็นเวลานานถึง 30 หรือ 40 ปี นอกจากนั้น มอสสาดยังนิยมให้อาสาสมัครหรือสเอยานีมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการปฏิบัติงานในแต่ละครั้ง โดยคัดเลือกเอาจากชาวยิวพลัดถิ่น หรือคนยิวที่ไม่ได้มาจากอิสราเอล ซึ่งเป็นพลเมืองที่อยู่ในพื้นที่ ประวัติความเป็นมา มอสสาดเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปีค.ศ. 1949 ในรูปสถาบันกลางเพื่อการประสานงานตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเดวิด เบนกูเรียน ซึ่งต้องการให้หน่วยงานนี้เป็นองค์กรกลางในการประสานงานเพื่อการปรับปรุงและรวบรวมหน่วยงานต่างๆในการรักษาความปลอดภัยภายใน ตลอดจนรวมถึงเป็นองค์กรประสานงานสำหรับปฏิบัติการลับทางทหารที่เรียกว่า เอมาน นอกจากนั้นยังเป็นหน่วยงานในการรักษาความมั่นคงภายในหรือชินแบต และยังเป็นหน่วยงานกลางสำหรับการประสานงานในการดำเนินการทางด้านการเมืองของกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอล โดยในเดือนมีนาคม ปีค.ศ. 1951 ได้มีการปรับโครงสร้างองค์กรให้เป็นหน่วยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี ภารกิจที่ผ่านมา ในส่วนของทักษะของพวกมอสสาดเรียนรู้การต่อสู้ระยะประชิดที่ชื่อว่าคราฟมากา ซึ่งเป็นการผสมระหว่างมวยปล้ำคาราเต้ และหัวใจหลักของคราฟมากา คือการสามารถใช้อาวุธทุกอย่างรอบตัวเป็นอาวุธในการสังหารได้ โดยภารกิจที่ผ่านมาของมอสสาดยกตัวอย่างภารกิจที่สำคัญก็ได้แก่เช่น ปฏิบัติการตามล่าอดอล์ฟ ไอซ์มัน ในปีค.ศ. 1960 อาชญากรสงครามนาซีเยอรมันระดับสูง ผู้รับผิดชอบการแก้ปัญหาครั้งสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ยิว ผู้หลีกเร้นอยู่ภายในชนบทของอาร์เจนตินา แถมยังมีเครือข่ายของอดีตนาซีคอยคุ้มครอง ถูกแกะรอยพบ และมอสสาดลักพาตัวไปประหารในอิสราเอล 2. สงคราม 6 วัน ในปีค.ศ. 1967 มอสสาดปฏิบัติการประสบความสำเร็จสูงสุด จนทำให้อิสราเอลชนะในทุกๆแนวรบของสงครามครั้งนี้ คือสืบรู้ที่ตั้งของเครื่องบินข้าศึกทั้งหมด และทำลายอย่างราบคาบในชั่วโมงแรกของสงคราม ในชั่วโมงแรกของสงคราม การจารกรรมแผนที่กับระเบิดชายแดนทั้งหมด จนส่งกองทัพเข้าจอร์แดนได้ไม่มีติดขัด สืบรู้คลื่นวิทยุสั่งการของศัตรู และส่งเครื่องรบกวนทำงานระบบการสั่งงานแทรกซึมเข้าไปในกองทัพศัตรู สืบรู้ข้อมูลของกองทัพศัตรูตั้งแต่นายพลยันนายสิบ 3. Operation Plumbat ในปีค.ศ. 1967 หลังสงคราม 6 วัน ฝรั่งเศสไม่ยอมส่งยูเรเนียมให้อิสราเอล มอสสาดจึงจารกรรมเรือขนยูเรเนียมสัญชาตินอร์เวย์ ซึ่งขนยูเรเนียม 20 ตัน จากเยอรมันแล้วส่งมาอิสราเอล จากโครงการนี้ทำให้อิสราเอลมียูเรเนียมมากพอจนสามารถผลิตนิวเคลียร์ได้ โดยภารกิจนี้สายลับมอสสาดเสียชีวิตไป2คน 4. ขโมยพิมพ์เขียวเครื่องบินมิราจในปีค.ศ. 1969 ฝรั่งเศสงดการขายเครื่องบินมิราจให้อิสราเอล มอสสาดจึงเข้าหาบริษัทเอกชนที่ผลิตเครื่องบินในสวิตเซอร์แลนด์แล้วโน้มน้าวให้ส่งแบบพิมพ์เขียวให้อิสราเอล โดยทุกการพูดคุยผ่านการวางแผนอย่างดีจากนักจิตวิทยาของมอสสาด 5. Operation Entebbe ในปีค.ศ. 1976 เครื่องบินแอร์ฟรานซ์ของฝรั่งเศสถูกสลัดอากาศชาวปาเลสไตน์ยึด และบังคับให้ไปจอดที่สนามบินเอนเทเบของอูกันดา ผู้นำของอูกันดาในขณะนั้นคืออีดีอามิน ซึ่งเป็นอิสลามได้ต้อนรับสลัดอากาศกลุ่มนี้เป็นอย่างดี แต่บังเอิญสนามบินเอนเทเบ อิสราเอลเป็นคนสร้างให้อูกันดา 6. Operation Sphinx ในปีค.ศ. 1978 ถึง 1981 เมื่ออิรักวางแผนสร้างอาวุธนิวเคลียร์ มอสสาดจึงจารกรรมแบบพิมพ์เขียวของโรงงานนิวเคลียร์ของอิรัก ซึ่งทำให้สามารถวางแผนได้ว่าจะทำลายส่วนไหนของโรงงาน ความเสียหายจึงจะเกิดขึ้นมากที่สุด รวมทั้งได้ลอบสังหารเยเฮียอันมาเจตหัวหน้าโครงการชาวอียิปต์ที่ปารีส และส่งเครื่อง F-15 F-16 ซ้อนไปในแนวดิ่งไปตามเส้นทางพาณิชย์ ทำให้มองเห็นเป็นเครื่องเดียว แล้วถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิรักด้วยจรวดไซด์ไวเดอร์ ทำให้อิรักไม่สามารถพัฒนาโครงการต่อไปได้อีกเลย นับจากนั้น นอกจากนี้ยังมีการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นอาวุธของชาติอื่นๆอีกด้วย ไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มฮามาสก็ถูกมอสสาดสังหาร ในส่วนของผู้อำนวยการของมอสสาดจะไต่เต้าขึ้นมาจากตำแหน่งงานของตัวเอง ต่างกับ CIA และ KGB ที่นักการเมืองมีส่วนแต่งตั้ง ซึ่งต้องผ่านการซักฟอกมากมายกว่าจะได้มาเป็นผู้อำนวยการ CIA หรือ KGB ในงบประมาณของแต่ละปีของอิสราเอลไม่มีหน่วยงานมอสสาดปรากฏ งบทุกอย่างเป็นความลับ รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ก็ขอจบเรื่องเล่าสายลับมอสสาดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ ขอบคุณครับ